อย่าให้อ้ายรอจนเกินโหในเด้อว่าหักเจ้าลา ขอเสียงคนสิไว้ไปหลาดังๆในเลย เฮ้ สิขอทำเจ้าเป็นแฟนเอาบ่แม่นไอ้สิเป็นไห้โตน้องสิว่าจังได้สิตกลงสมใจบ่ล่ะหมดทั้งชีวิตของไอ้พร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตาอยากบอกให้เจ้าหูว่าไอ้ฮักเจ้าเบิดหัวใจ มาสิขอทำเจ้าเป็นแฟนเอาบ่แม่นไอ้สิเป็นไห้โตน้องสิว่าจังได้สิตกลงสมใจบ่ล่ะหมดทั้งชีวิตของไอ้พร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตาอยากบอกให้เจ้าหูว่าไอ้ฮักเจ้าเบิดหัวใจอยากบอกให้เจ้าหูว่า ไอ้ฮักเจ้าเบิดหัวใจ มาเบิดแล้วบ่น้อทางนั้น ขอบคุณแม่ฮักขอบคุณบ้านฮักมวลสุขเดินน้ำไปแล้วกันครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมแดนเซอร์ของเราด้วยจ้า
41 ปีของการต่อสู้ หมอลำเพลินคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อสงกรานต์ แม่สุภาพ ครอบครัวของผมได้สร้างไว้
คุณพ่อสงกรานต์ดีใจวะครับสาวน้อยมาถึงจุดนี้ครับ
ใจแท้ๆโอ้ยคิดว่าสิบ่มีจังซี่อีกหรอกครับ ตั้งแต่สมัยผม คิดว่าสิบ่มีนี่นุ่มโจเฮ็ดคักอยู่ เพราะว่านุ่มโจมาบริหารแทน
เนี่ยย่องเส้นย่องลูกไส้เจ้าของไหมล่ะค่อยๆบอกเขาเจ้าสิว่าย่องลูกไส้เจ้าของ
บ่ได้ย่องบ่ได้ย่องเพราะว่าเฮาขากำปั้นไหม
กระแสวงกำลังไปในทิศทางที่ดี บ่คิดว่า ความสุขสิอยู่นำเฮาได้บ่โดน
มันเป็นยังไงเนี่ยอาการ
อุ้ย มันปวดมาบ้างนี่ คือว่าสิย่างได้อยู่ได้บ่นี่แม่จังได๋มา เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดปวดขึ้นไหม
หรือผู้ใดรู้จักคลินิกดีนะครับ หรือโรงพยาบาลดีนะครับ แนะนำเลยนะครับเด้อ
ที่สุด มีพบ มีจาก คือเฮ็ดบาปผมแท้ พ่อครับ พ่ออยู่เทิงฟ้า สำบายดีบ่น้อ เจ้าสิฮู้บ่ ว่าลูกคนนี้ คิดฮอดพ่อแฮงแฮง ผมมาฮอดเส้นชัยแล้วครับ พ่อฮู้บ่ว่า พ่อคือฮีโร่ของผม หวังว่า พ่อคงเห็นความสำเร็จของเลือดนักสู้ ลูกชายคนนี้ คือ DNA ของพ่อ พ่อครับ ผมคิดฮอดพ่อครับ ส่งกำลังใจให้สักคนที่บ่มีพอกันแล้วกันครับ สู่ต่อถึงพอบ่มีครับ สายเลือดนักสู้ ผู้บ่ยอมแพ้แม้ต้นทุนต่ำแต่เศร้าโหดคำทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู่แดดสู่ฝนเป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอเพียงแค่ให้ ลูกอยู่ดีกินดี ในทุกก้าวย่าง พอขีดเส้นทางให้ลูก บ่มีคำว่าฟลุก ล้มลุกคลุกคลานนานปี จนฮอดฝั่งฝัน หลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ย้อนบ่มีพ่อร่วมดีใจ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ DNA จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบ่อยู่ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือนี้ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อจงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน DNA คิดหอดพ่อผู้ก่อตั้ง คิดหอดพ่อผู้พาสร้าง เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ DNA จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบ่อยู่ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือนี้ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อจงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน DNA ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ DNA ของเจ้า ยังสูบฉีดหล่อเลี้ยง ทุกลมหายใจครับ คิดฮอดพ่อสงกรานต์ครับ เป็นกำลังใจให้ ลูกๆทุกคนที่มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบ่มีครับ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ DNA จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบ่อยู่
ขออนุญาตขัดจังหวะสักครู่นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ส่ง นะครับข้อความมาด้านหลังเวทีนะครับผมผู้จัดการ เมื่อเดียวนะครับตอนนี้ขออนุญาต แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ ทุกท่านได้รับทราบที่อยู่ในลานเพลินแห่งนี้นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นสั่งมาแล้วว่า เรียนเชิญสาวน้อยลำเพลินโชว์บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้ครับ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล และไปให้ถึงที่จุดหมาย อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใคร
โอ้โห
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วจะไป ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น จะทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนที่ฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฝันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งดีได้เมื่อเจอกัน เหมือนกันทุกที่ ด้วยใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล และไปให้ถึงที่จุดหมาย จงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังข้างคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวใจแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ ขอเพียงแค่ฝันไม่ไกล เลือกไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังข้างคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวใจแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
ขอบคุณเสี่ยวมากครับขอบคุณเสี่ยวมากนะฮะ
พี่นนท์
ขอบคุณ
นี่ครับผู้ชนะของเราเย้
สุดยอดครับ โอ้
ต่อครับ ใช่
ดีใจครับ
คนแน่วแน่เท่านั้น
โอ้วันนี้ลูกๆ DNA ของพ่ออีกแล้ว DNA ของพ่อโจกันนะนี่ นะครับ DNA ของพ่อโจกับพ่อหน่อย
ยินดีด้วยนะครับวันนี้คุณทำมันสำเร็จแล้วนะ ใช่ไหมครับทุกคนคิดเหมือนผมไหมฮะว่าคนแน่วแน่เท่านั้นผู้ชนะนะครับนี่ผู้นำเลยฮะนำเทรน ยินดีกับเสี่ยวมากๆนะครับที่วันนี้ นำหมอลำมาถึงขั้นนี้ได้เนาะพี่นนท์เนาะ ผมก็พูดต่อไม่ได้แล้วพี่นนท์ดีกว่า
ไปไม่เป็นแล้วครับ เอา
ไม่ได้เหมือนกัน ต้องบอกแล้วล่ะ
เอาเป็นว่า
ครับ
ดีใจ
ครับ
ครับทุกๆคนในสายเลือด DNA ของ พ่อสงกรานต์แม่สุภาพส่งต่อมาถึงลุงโจกับเฮียหน่อยนะครับฝากไว้น้ำครับหมอลำสาวน้อยหนึ่งกับสาวน้อยสองครับมีการมีงานครับ ฝากพี่น้องเมตตากับให้โอกาสของพวกเขานำวันนี้นะครับถึงแม้ฟ้าฝนนะครับตกไม่เป็นไรเป็นเรื่องของฝนแต่ว่าหัวใจที่เราอยู่ด้วยกันสู้ด้วยกันยันไปฮอด7 โมงเช้าไปเลยครับมื่อนี้ครับ
ขอบคุณครับ
กอดข้อหัวใจเป็นเรื่องเดียวครับสู่ไปน้ำกันทั้งพี่น้องในกลุ่มปิดน้ำนะครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงกันแล้วกันส่งพลังใจครับเนาะ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครั บ
ครับขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจที่มอบให้ครับกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันนี้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับมาแสดงความยินดีกับบอสโจยมนินทร์พร้อมกับสอนุชวันนี้โดยการนำของเฮียหน่อยหมอลำไอดอลนะครับส่งมอบความสุขให้พี่น้องในช่วงนี้นะครับนับจากนี้ครับพบกับคอนเสิร์ตช่วงต่อไปของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ขอบคุณสำหรับแม่เฟิร์นกังนำคลินิกด้วยนะครับ แล้วก็เจแอนนะครับเจแอนนะครับมูจิเจแอนแล้วก็พี่สุพจน์บันคิวครับ แล้วก็พี่กาโม่ด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับป้าดโอ้ยสิว่าได้น้ำมูขอบคุณหลายๆครับว่านาล่าเราเท่านี้ขอบคุณครับรับๆรวยๆน้องกันครับรวยแล้วให้รวยอีกนะครับ
ขอบคุณทีมงานป๋าช่วยพาม่วนขอบคุณทีมงานเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ขอบคุณเครื่องดื่ม M150 แล้ว
ที่ขาดไม่ได้ขอบคุณไปยังเครื่องดื่ม M150 ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
แมนครับ ครับผม
ของสาวน้อยแพงแล้วก็
พร้อมกับ
กะทิ
กะทิอร่อยดี
อร่อยดี ครับไม่ขอลืมพระคุณครับแล้วก็ยังเปิดรับสำหรับผู้สนับสนุนต่อเนาะ
ครับผม
นะครับเอานุ่มโจนะครับไม่อยากบอกยังไรแล้วครับตื่นตันใจอยู่ในหัวใจนี่แหละครับมีการมีงานพอกันนะพี่น้องทุกสถานที่กันแล้วกันขอบคุณ JO1 JO2 นะครับ